ร้อยไหมมาแล้วนะครับนะถ้าจะมาดูดไขมันนะบริเวณเหนียงกรอบหน้านะครับนะก็ต้องแจ้งหมอก่อนนะครับนะว่าเคยร้อยไหมบริเวณไหนบ้างนะครับนะถ้าเป็นบริเวณเดียวกันกับบริเวณที่หมอทำการดูดไขมันนะโดยตัวปกติแล้วเนี่ยหมอจะรอให้ไหมเนี่ยมันละลายก่อนนะคืออาจจะไม่ต้องละลายหมดนะคือแค่มันเริ่มนิ่มนะเวลาดูดเนี่ยท่อดูดเนี่ยมันจะไปตีให้ตัว เส้นไหมเนี่ยแตกออกนะโดยทั่วไปก็ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะครับนะแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะก็อย่างน้อยก็ขอเป็นสามเดือนนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดไหมมันยังแข็งอยู่นะมันมีเงี้ยงแข็งๆอยู่เนี่ยถ้าเกิดคุณหมอท่านเดิมเนี่ยที่ร้อยไหมไปนะแล้วมันไปอยู่ใกล้กับเส้นประสาทนะแล้วหมอไปดูดดึงรั้งเนี่ยมันอาจเกิดการบาดเจ็บกับเส้นประสาทได้นะครับนะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยนะอย่างน้อยก็ควรจะรอให้มากกว่าสามเดือนให้ดีก็ สี่ถึงหก เดือนเลยนะและอีกประเด็นก็คือว่าถ้าไหมมันยังมีความแข็งอยู่เนี่ยเวลาดูดเสร็จไขมันบางเนี่ยเราอาจจะเห็นเส้นไหมเป็นลำนะเป็นเส้นๆได้นะแต่นั้นเป็นสิ่งที่หมอไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะถ้าเราเห็นเส้นไหมเป็นลำเนี่ยหมอแค่ตอนดูดหมอแค่คีบออกนะแต่ว่าประเด็นที่น่ากลัวที่สุดคือว่าถ้าเกิดโชคไม่ดีนะไหมเส้นเดิมเนี่ยมันอยู่ใกล้เส้นประสาทแล้วเงี่ยงมันไปเกี่ยวไว้พอดีเนาะ ตอนที่ร้อยมันอาจจะยังไม่มีปัญหานะพอเราไปทำการดูดมันเป็นการดึงรั้งเงี่ยงนะทำให้มาบาดเจ็บต่อเส้นประสาทได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายเหมือนกันนะนั้นโดยทั่วไปนะใครเคยร้อยไหมมาแล้วจะมาดูดบริเวณนั้นเนี่ยก็แนะนำนะว่าอย่างน้อยก็ สี่ถึงหก เดือนนะถ้ารีบก็สามเดือนขึ้นไปนะ